โอเคครับนะนะตอนนี้ก็ย้ายมุมกล้องให้อีกนะครับ ก็เป็นเวลาเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที แต่เป็นนักตกปลาที่ดีต้องรู้จักความอดทน <laughs>
นี่แหละครับนะนะ เหยื่อชั้นยอด โอ้โหถูกดึงเยอะนะครับ ผมนะนะตรงนู้นนะครับ ก็จะมีเรือนะครับเอาเอาเอาสะดุ้งนะครับลง ลงด้านหน้าเรือแล้วก็ขับเรือสายเลยครับ <laughs> ไปหมดแล้วครับปลา <laughs> เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับผม มาทีแรกลงจากตรงนี้เลยครับตรงหน้าเบ็ดเราเลยดีไม่ไม่เล้าเอาเบ็ดไป <laughs> เออไม่เป็นไรครับต่างคนต่างทำมาหากิน ก็ขอแค่อย่าดึงคันเบ็ดก็พอ <laughs> นู่นนะครับวิธีนู่น ก็หน้าตรงนี้ก็เป็นหน้าบาเบ็ดก็น่าจะ เขาก็น่าจะคิดว่าปลามันคงชุมอยู่แถวนี้แหละครับเพราะว่าเขาได้กินเหยื่อ จากน้าที่มาตกปลา น้าที่มาลาก ลากอวนก็เลยลงอย่างนี้เลย <laughs> ไล่ไปหมดแล้ว
โอ้โหมีหน้ามาลืมตัวป่าเนาะเนี่ย
โอ้ย เรียบร้อยครับแต่เราก็ต้องทนต่อไปนั่งเฝ้าก่อน <laughs> โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติติดตาม รับชม channel ของน้าปลาหมึกคนอีสาน Fishing Channel ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันครับผม ก็เช่นเคยครับวันนี้ก็พาออกหมายมาตกปลานะครับ คลองนี้ชื่อว่าคลอง คลองอะไรแล้วนะเล็ก
หนามแดง
คลองหนามแดงนะครับผมก็จะเป็นเส้นรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ ก็เข้ามาจากทางบรรณาตาดฝั่งนู้นนะครับวิ่งเข้ามาประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้าโลนะครับยี่สิบห้ากิโลทางนี้ก็จะออกไปตลาดปองพลนะครับผม จะออกไปตลาดปองพลถ้าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะไปทางวัดหลวงพ่อนะครับทางวัดหลวงพ่อโสธร ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ จะเข้า เข้ากรุงเทพครับผมถนนสุวินทวงศ์ ก็มากับเหยื่อสูตรเดิมของน้าปลาหมึกนะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศอากาศค่อนข้างจะปิดแล้วก็ น้ำน้ำเปลี่ยนสี ตอนนี้ได้มาสามแต้มแล้วครับมาถึงจุดนี้ก็ หกโมงตรงตอนมาถึงนะครับที่แรกลงตรงนู้นนะครับมีเรือไปวิ่ง <laughs> ไปลากเหมือนที่ลูกเหมือนที่น้าปลาหมึกลงให้ดูตรงต้นคลิปนะครับ มีเรือไปลากลากปลาแล้วก็เขาก็น่าจะแบบว่า ปลาที่มันเข้ามากินเหยื่อของนานาที่เหลือเมื่อวานนี้ครับ เป็นปลาเก่านะครับเป็นจุดเก่าเป็นหมายใหม่ของน้าปลาหมึกแต่เป็นน่าจะเป็นหมายเก่าของนานาหลายท่าน <laughs> มากับน้าเล็กเช่นเคยครับตอนนี้ได้สามแต้มแล้วแต่จุดตรงนู้นเมื่อเช้านี้ ลงคันยังไม่นี่เลยครับคันโก่งแต่ว่าค่อนข้างจะกินระแวงนะครับผม คันโก่งชนิดแบบปุ๊บลงไปเลยแล้วนะปลาหมึกวิ่งมาวัดไม่ทันครับคายอย่างเร็ว ตอนนี้ก็ได้ เหยื่อครอบจักรวาลนะครับคือไส้เดือนนั่นเอง น้ำลักษณะอย่างนี้ต้องพึ่งไส้เดือนแล้วครับนะนะมีไส้เดือนเสียบไส้เดือนกับเสียบเม็ดโฟมด้วยนะครับ ก็ตาเบ็ดสองตาเสียบเม็ดโฟมหนึ่งแล้วก็ไส้เดือนหนึ่งแล้วก็รีเวทขนาดสามเซนนะครับผม ก็ขอกำลังใจด้วยครับนะนะ ช่วงนี้ก็น้ำท่วมหลายจุดเลยครับน้ำท่วมน้ำเปลี่ยน ปลาก็กินยากเข้ายากนิดนึงก็ได้ตัวยาก แต่เราก็พยายามที่จะหาไม้ใหม่ๆไม้สวยๆ มาให้นานาได้ชมได้ดูได้ทดลองกันเดี๋ยวน้าปลาหมึกจะปักหมุดไว้ให้อีกนะครับ จุดนี้ เงียบดีครับ บรรยากาศดีแต่ยุงเยอะนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ ช่วงนี้ก็สถานการณ์น้ำก็ท่วมหลายจุดครับ เมื่อวานนี้ก็ ขับรถวนอ้อมดูทั่วอำเภอบางบ่อเลย <laughs> น้ำท่วมครับหาตัวยากปลา ก็เป็นห่วง ทุกท่านนะครับก็ขอให้ สภาพน้ำแล้วก็สภาพอากาศกลับสู่ กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับผม แรงเชียร์แรงใจช่วยกันทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกคนบุย บุย โอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับก่อนที่ปลาจะกินเบ็ดเรานะครับ ผมว่าคันโกงแน่นะครับวันนี้วันนะเป็นนะโม่ เพราะว่าเมื่อเช้าโกงแล้วนะครับแต่วัดไม่ทัน สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นถนนสองร้อยปีตรงสะพานนะครับ รถก็จอดประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้เข้าไปสุดนะครับจะเป็นจะไปชนกับคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตนะครับ ตอนนี้ลงคันเสร็จลืมบอกนะนะว่าลงคันเสร็จเจ็ดโมงกับอีก สี่สิบนาที แต่ยังไม่ได้บอกเจ้าที่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวบอกเจ้าที่ก่อน <laughs> เอาน้าเล็กถ่ายให้น้าปลาหมึกหน่อย วันนี้ผมได้น้ำแดงครับผม น้ำแดงคู่กับ คลองน้ำแดงเมื่อ สาธุ ช่วยให้ปลาตัวใหญ่ๆไปกินเบ็ดทีเถอะสาธุสาธุเพียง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  โอมมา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  สาธุสาธุสาธุพระแม่คงคาพระแม่ธรณีคุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานให้เจริญรุ่งเรืองให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ได้ปลาตัวใหญ่ๆให้มันหมานมันหมานเด้อเพียง เพียงเพียง กินแล้วลูกหลานกินน้ำเด้อ ชื่นใจ ขอบคุณมากครับ
นี่นี่นี่เนาะ
โอ้ปลากระแยงนี่ดีอ่ะ ปลากระแยงครับนะนะ วันนี้ เออ
คันแรกคันแรกคันแรกเลย
โอ้กระแยงอีกแล้วครับนะนะ นี่แหละเป็นปลาที่นัดหมึกตามหามานานแล้ว โอเคครับนะนะตอนนี้ก็ย้ายมุมกล้องให้อีกนะครับ ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาที การเป็นนักตกปลาที่ดีต้องรู้จักความอดทน <laughs> หนักกว่าได้ใหญ่หนึ่งก็นั่งว่าเป็นขนาดไข่ โอ้ละแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมันต้องได้ลุ้นวะ รอรอรอตักเด้อ หยุดมาแล้วโอ้โห ออกกันเลย ยอดครับนะนะมาจนได้ นี่ โอ้โหตกน้ำซะล่ะ เต็มปากเต็มคำ โอ้สวยๆครับนะนะ แต้มแรกครับมันหมานครับ โอเคครับเดี๋ยวนะปลาหมึกนะครับ ให้เจ้าที่ก่อนครับนะนะ ยังไงเราก็ต้องเคารพสถานที่เคารพ กติกาของถนน ครับผมกินข้าวกันครับ ครับนะนะกินข้าวกันครับ เป็นไงครับบรรยากาศไหมวันนี้ สุดยอดมากเลยครับ กินข้าวไปด้วยนั่งดูคันเบ็ดไปด้วย อย่างนี้เลยสิครับเขาเรียกว่าความสุขที่แท้จริง นี่ครับผม นาเล็กสู้ไม่สู้ นู่น ไปครับหลังจากที่เรางัด นางฟ้าขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว เราจะต้องลองงัด ตัวรถถังอีก
มาคู่เลยค่ะ มาคู่ค่ะปลากระเมนกับปลา ตะเพียน สุดยอด
นะ มาอีกแล้วครับของอร่อย เนี่ยตกปลาใกล้ถนนก็จะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็เอาเด็กมาด้วย <laughs> มาครับชนแท่ง <laughs> โอ้โห เพียนไซ สวยๆครับนะนะ นะนะครับ เที่ยงสี่สิบห้านาที น่าจะเปิดประตูน้ำเต็มที่ครับผักกบลอยมาแบบ เพียบเลยครับ นู่นเลยครับ ก็เอาเบ็ดขึ้นไว้หมดเลยครับตอนเที่ยงสี่สิบห้าตอนนี้ก็ เกือบจะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวมาสรุปแต้มกันดีกว่าครับนะนะ ไม่ไหวแล้วครับ ก็ ลงคันเสร็จ สองโมงเนาะนาฬิกาสองโมงเนาะหรือเจ็ดโมงเจ็ดโมงสามสิบหก ก็ตีห้าสองโมงแล้วกัน สามโมงสี่โมงห้าโมงเที่ยงสี่ชั่วโมงกว่า ไม่กินครับนะนะเพราะว่า สภาพน้ำถามนะนะที่เขามาประจำเขาบอกว่าสภาพน้ำน้ำมันขึ้นครับ น้ำมันขึ้นแล้วก็ สวะเยอะน้ำแดงน้ำเปลี่ยนด้วยครับ ก็พอได้กับข้าวอยู่ครับตะเพียนสามตัว แล้วปลานิลไซโบโบเลยนางฟ้าเหรอครับผม นางฟ้าหนึ่งตัว เป็นสี่ตัวแต่ว่าเดี๋ยว เมนูเด็ดของเราวันนี้ น้าปลาหมึกอ่านกินไว้แต่เช้าเลยพอได้ตัวแรก นี่ กระแยงครับผม นี่แหละครับของอร่อยครับของโปรดเลยครับไม่ได้กินนานแล้ว ปลากระแยงน่าจะสองสี่หกแปดเก้าตัว สุดยอดครับนะนะ เดี๋ยวให้นาเล็กถ่ายรูปหน่อย จะถ่ายที่ห้องก็ได้มั้ง ปลาเก็บคันครับนะนะ น้ำท่วมเมื่อกี้ก็มีนะนะ มีนะเขาตกปลาเข้ามา ผ่านมาเป็นน่าจะเป็นประกันเนาะ <laughs> ขายประกันหรือว่าทำอาชีพ ประกันนี่นะครับก็แวะมาเห็นน้าปลาหมึกตกปลาอยู่ก็มาแนะนำหมายอีกเดี๋ยวเก็บคันเสร็จน้าปลาหมึกก็จะไปดูไอ้หมายตรงที่เขาบอกเลยครับไปดูเซอร์เวย์ไว้ แล้วก็โอกาสหน้าแล้วก็มาตกต่อก็ วันนี้ก็ดูครับ <laughs> น่าจะลงไม่ได้แล้วเพราะว่า น้ำเปลี่ยนอย่างนี้ปลาไม่ค่อยกินนะครับ นี่เจอเหยื่อเทพนะครับนี่เหยื่อไข่นะปลาหมึก <laughs> เหยื่อสูตรไข่ เหยื่อไข่นะปลาหมึกก็อัดนางฟ้าไปเมื่อเช้าคันโกงนะครับแต่ว่าเอาไม่ได้ ถ้าได้น่าจะสองแต้มใหญ่ๆอ่ะวันนี้เพราะว่าตัวนี้นางฟ้านี่ก็คันโกงเลย นะข้างๆไม่มีใครได้ครับเก็บคันนี้หมดแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่เจ้านั่งเงียบกัน ตอนนี้ ก็เป็นห่วง ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้น้ำท่วม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก น้าปลาหมึกคนอีสาน Fishing Channel ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคัน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณและสวัสดีครับ